สวัสดีครับ มาที่ตลาดแคมของเมืองหนองคายอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ ครับ เป็น EP ที่ 2 ครับ แต่ว่าบ่ได้เขียนไว้ดอกว่าเป็น EP ที่ 2 เป็น บริเวณครับผม เวทีนะครับ เวทีกลาง หรือที่เรียกว่าเวทีตลาดแคมของก็ได้เนาะครับ มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นมานะครับ มานั่งชมครับ หมอลำนะครับ หมอลำ แล้วก็มีหมอลำครับ ผู้หญิงครับ โอ้ ลำเสียงดีตั๊วนะครับ ลำเสียงดีดี แล้วก็มีดีเจนะครับ ดีเจเสียงหล่อนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามครับ คุณเอกอมตะครับผม ซึ่งเพิ่นเป็นอดีต ผอ. สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ที่เพิ่นเกษียณราชการแล้วก็มาบำเพ็ญตัวให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวโพนวิสัยครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อที่ว่าพี่น้องชาวโพนวิสัยครับ พ่อจานี่ คันบ่ผิดบ่แม่นพ่อจา คันบ่ถืกหมดก็บ่แม่นพ่อจา เว้าผิดๆ ถืกๆ คือเก่าเหมือนเดิมครับผม <laughs> เอาของคุณพี่เอกอมตะครับผม หมอลำชื่อหมอลำแสงทองครับผม ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะครับผม ก็กำลังลำโต้ตอบกันเป็น โอ้ ม่วนครับ ม่วนซื่นโฮแซวอยู่ แต่ว่าผมก็บ่กล้าเปิดเสียงขึ้นดังนะครับ ลดเสียงลงหลายเติบอยู่นะครับ เป็นเวทีตลาดแคมของเมืองหนองคายนะครับ ยามมื้อค่ำมื้อคืนของทุกมื้อวันเสาร์นะครับ ทุกมื้อวันเสาร์ครับ ผู้ใดไปเที่ยวหนองคายแล้ว ในช่วงวันเสาร์อย่าลืมไปเดินตลาดแคมของครับ ตลาดของ ตลาดแคมของหนองคายเลยครับเด้อ ไปทางจวนผู้ว่าราชการนะครับผม แล้วก็ตรงไปที่วัดหายโศก วัดหายโศกนะครับ แล้ววัดหายโศกก็สิพ้อพอดีครับผม เป็นบริเวณที่นะครับ ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง อากาศเย็นสบาย แฮ่งหน้าหนาวนี่แฮ่งเย็นจ้อยจ้อยพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ก็สิค่ำพอดีครับ ก็สิค่ำพอดี ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม อีกด้านหนึ่งก็เป็นตลาดครับ ที่พ่อค้าแม่ขายวางสิ่งของไว้สองข้างทาง มีถนนเดินตรงกลาง อันนี้บรรดานางรำนะครับเด้อที่ผมเคยบอกไว้ว่านางรำรวมอายุกันแล้วประมาณ10,000กว่าปีครับผม
ซื้อแสงทองเนาะหมอลำผู้หญิงส่วนฝ่ายชาย
มีตลาดขายอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ทางเทศบาลเมืองหนองคายนี่เพิ่นก็ได้ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้นะครับไว้คอยบริการนะครับ ให้นั่งฟรี ตอนแรกผมก็บ่เข้าใจครับ ไปกับหัวหน้าถามหัวหน้าว่านั่งเพิ่นให้นั่งฟรีบ่ซั่นหัวหน้าให้เอาตัวเอ้าเพิ่นก็ให้นั่งฟรีตัวเพิ่นบ่ได้เสียเงินนี่ล่ะว่าซั่นหัวหน้าก็เลยฮ้ายไปแต่สร้างคือหยังนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้าหัวหน้าคักๆอยู่ดอก เมื่อก็มานั่งนะครับ ผมก็ หัวหน้าก็นั่งท่าอยู่ผมก็มานั่งเลาะถ่ายครับผมถ่ายบรรยากาศ ที่ยามมื้อแลงครับผมพี่น้อง ชาวเมืองหนองคายหรือว่านักท่องเที่ยวครับที่เดินทางมาเที่ยวเมืองหนองคายยามมื้อแลงพักผ่อนตาม โรงแรมต่างๆหรือว่ารีสอร์ทต่างๆก็ได้มาเดินเที่ยวครับผม นี่แหละครับผมหัวหน้าผมนั่งอยู่นี่แหละโอ้ย หายนี่เราจะสร้างคือหยังนี่เรียกเบื้องหน้านี่ครับเบ้ย <laughs> รูปหล่อเนาะโอ้ยหล่อได้ไผบุญหัวหน้าผมนี่เนาะ อันนี้ก็คือผมมาถ่ายด้านหลังครับผมด้านหลัง ตรงกลางนี่ถ่ายบ่ได้เลยครับผมเพราะว่าคนเต็มครับผมเต็มไปแย่กันไปลื่นครับ ผมเลยมาถ่ายด้านหลังอีกเทื่อหนึ่งนะครับก่อนที่จะเดินทางไป บริเวณ วัดหายโศกครับผมวัดหายโศก ถ่ายด้านหลังให้ชมด้านในเข้าไปบ่ได้ครับผมว่าคนหลายแต่ว่าที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็ยังบ่หลายดอกครับผมเพราะมีอีกตอนหนึ่งที่ผม ออกเดินตรงร่องกลางผมว่าสิไปถ่าย มันก็เลยถ่ายบ่ได้ครับผมก็เลยบ่ได้เห็นบรรยากาศว่า มันแออัดขนาดใดคนนี่ไหลไปว่าตามภาษาบ้านเฮาว่าไหลไปครับผม ไหลไปคือน้ำนี่แม่ว่าซั่นว่าตู้ดากกันไป ตู้ตำดากตำก้นกันไปเพื่อแดนไปคงบ่มีการให้ยากให้ซ่าผมก็เลยมาถ่ายด้านหลังในช่วง ใกล้ค่ำพอดีนะครับผมค่ำพอดีเพิ่นเปิดขึ้นเปิดไฟพอดีเพราะว่าผมสิเดินทางเพราะมันเดินทางผมกำลังสิเดินไป ที่บริเวณวัดหายโศกครับผมไปที่ศาลเจ้าแม่สองนาง แล้วก็ไปถ่ายภาพนิ่งครับถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ภาพนิ่งนั้นผมจะเอาลงในเพจ Facebook ครับผมเพจ Facebook อีกเทื่อนึงนะครับ เลยถ่าย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับผมเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศไปนำฟังพากย์ผิดพากย์ถูกตามธรรมเนียมของพ่อจานี่แหละครับผม จัดรายการอยู่กับเว้าผิดเว้าถูกตำหน้าตำหลังสะใต้มันมี ข้าวปลาอาหารอยู่ใกล้ๆโอ้ยแตกสะแตกอันนี้คือบริเวณครับผมบริเวณใกล้ๆวัดหายโศกครับทางด้านขวามือเป็น ลานกว้างนะครับลานกว้างนะครับผมเมื่อมีตลาดด้านนี้ครับเพิ่นก็เลยอนุญาตให้พื้นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ เต็มจริงๆอยู่แล้วก็เลยไปอีกหน่อยหนึงเป็นเดินกว้างลานกว้างครับผมคนก็บ่หลายคนก็บ่หลายผมก็ได้ย่างไปอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้อันนี้คือศาล เจ้าแม่สองนางหรือจะถ้าจำผิดก็ผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเพิ่น ผู้ที่มาบนบานศาลกล่าวอิหยังต่างๆก็บูชาดอกไม้ธูปเทียน มีเจ้าหน้าที่ของทางวัดครับไปคอยบริการอยู่นะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนไว้คอยบริการอยู่ ผมว่าสิไปอีกเทื่อหนึ่งอยู่ดอก สิไปบนบานศาลกล่าวเพิ่นอยู่ดอก ขอถึงจักเรื่องหนึ่งสองเรื่อง ถ้าประสบความสำเร็จผมก็สิไปแก้บนแก้บา นี่คือบริเวณที่เป็นลานนะครับ ข้างหรือว่าข้างด้านหน้า ด้านข้างวัดหายโศกเลยครับเด้อ แต่ว่าเป็นบริเวณที่กว้างครับผม ใช้เป็นที่นั่งพักผ่อนหรือว่าเป็นที่ชมการแสดงทาง หรือว่าการแข่งหอกแข่งเรือต่างๆ แต่ว่ามื้อวันเสาร์จั่งซี้ก็มีตลาดแคมของ ก็จะมีนะครับผม ก็จะใช้เป็นสถานที่ในการจอดรถมอเตอร์ไซค์ครับ ลูกๆหลานๆบรรดาผู้ที่มาเดินมาชมตลาดแคมของก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ตรงนี้นะครับ ไปเลยไปอีกหน่อยหนึ่งครับ บ่มีครับ มีคนไปนั่งอยู่หน่อยๆหนึ่งดอก ผมก็บ่กล้าย่างไปไกลนะครับผม ก็เลยโค้งกลับคืนมาครับ โค้งกลับคืนมา สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีการสลับหน้าสลับหลังไปเรื่อยเลยครับเด้อ สลับหน้าสลับหลังไปเรื่อยๆ <laughs> ตามการถ่ายให้ชมบรรยากาศยามมื้อคืนครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือแขวงเวียงจันทน์นะครับเด้อ ขึ้นรถท่าเรือไปหาไปเวียงจันทน์บ่ ที่ร้องเพลง เพลงเขาร้องเนาะ ลงเรือหนองคายขึ้นท่าเรือไป แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สิมีแต่การขนถ่ายสินค้าบางอย่างซั่นครับผม ที่ตรงบริเวณวัดหายโศกนั่นก็จะมีท่าด่านครับ มีการขนสินค้าที่เพิ่นบ่ได้ใช้รถบรรทุกนะครับ ใช้รถบรรทุก ก็สิใช้นะครับ เฮือข้ามไปนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เลยใช้สะพานนะครับ แต่ว่าเป็นสะพาน มีสะพานแล้ว สะพานข้ามฝั่งจากฝั่งหนองคายไปลงสู่ทางด่านนาแล้งเมืองเวียงจันทน์ครับผม นี่ครับ เข้ามาตรงบริเวณที่ลานครับผม เป็นลานที่ใช้ในการแสดงของพี่น้องชาวเมืองหนองคาย เป็นชมรม คือสิเป็นชมรมนักเรียนบ่ครับผม เพราะว่านักเรียนชราบาลว่าซั่น นักเรียนชราบาลครับ อายุรวมกันแล้วเป็นหมื่นปีเด้อครับเด้อ หลังจากที่มีหมอลำเพิ่นลำไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว หมอลำลงเวที โฆษกลงเวที เพิ่นก็เปิดดนตรี แต่ว่าบ่กล้าเปิดแฮง ผิดลิขสิทธิ์อีกละ อันแล้วเพิ่นก็มีการเต้นครับ เป็นเต้นแบบใดบุนี่ครับ เพิ่นเต้นดีๆ เข้ากันดีๆ นะครับผม เบิ่งแล้ว มีอยู่สองแบบครับ สองแบบ แบบแรกนี่ เอา เมื่อเล่นแอวพร้อม มาแอวดีเนาะ <laughs> โอ้ ผู้เฒ่ายังคือแอวดี แต่ว่า เอา อันนี้อีกแบบหนึ่งครับผม คล้ายๆ กับที่เป็นบาสโลปเนาะ เป็นบาสโลปครับ เสื้อนี่ โอ้ สีสันสวยงาม มาจากใดจัก มันไปขอเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้นะครับผม ที่มันบาสโลปหรือบ่ซ่องนี่ เป็นจังว่าบาสโลป เป็นประกอบกับดนตรีครับผม มันก็ถ่ายไป เพิ่นก็ยิ้มให้พร้อม โอ้ ดีใจ ขอบคุณหลายครับ สำหรับบรรดานางรำที่ผมไปถ่าย เพิ่นเห็นกล้อง เพิ่นก็ยิ้มให้ โอ้ ก็ดี ดี ดีครับผม ยิ้มไปนำ เต้นไปนำ ผมก็ถ่ายไปนะครับผม โอ้ย ถ้าได้กล้องที่มีระบบกันสั่นแฮงสิดีครับผม สิงาม แต่ก็ยังพยายามกึ่งเต็มที่แล้วล่ะครับผม กึ่งเต็มที่แล้วในการถ่ายทำ ขอให้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ได้กดติดตาม ขอความกรุณาว่ากดติดตามให้แน่นะครับผม เอากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเลยครับเด้อ เพื่อกำลังใจครับผม หรือว่าคอมเมนต์มาเนี่ยก็ได้ครับผม ว่าเป็นจั่งใด การพากย์เป็นจั่งใด การเว้าเป็นจั่งใด การถ่ายทำเป็นจั่งใด เว้ามาโลด ผมบ่ว่าดอก ผมบ่ว่าดอกครับผม เอา ก็เปลี่ยนจังหวะพอดีบัดนี้ เปลี่ยนจังหวะพอดี แล้วก็จะมีการเต้นต่อนะครับผม ก็คงจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปสุดท้ายแล้วสำหรับวิดีโอชุดนี้ครับผม ที่ไปเที่ยวเมืองหนองคายโดยบังเอิญ ก็ยังดีอยู่ได้หยิบกล้องไปนำอยู่ คือเลยเป็นการทดลองไม้กันสั่น ไม้กันสั่นคนจนครับ ราคาบ่ถึง 300 นี่ครับผม คงจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วเด้อนี่นะครับเด้อ เป็นช็อตสุดท้ายแล้วของวิดีโอตัวนี้ครับผม เอาภายบริเวณรอบๆ อันนี้ บัดนี้มีการรำวงนะครับ รำวง รำวงอ้อมเป็นวงกลมนะครับ แล้วฝรั่งก็มี เอา ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ทุกผู้ทุกคนเด้อ